สวัสดีค่ะ แรงจริงจังของแท้ คลิปนี้มาอัปเดตลิซ่าแบล็คพิงค์และลิสามโนบาล นักร้องสาวสุดฮอตระดับโลก ทำสถิติใหม่บนอินสตาแกรมทะลุ 76 ล้านไปแล้ว กลายเป็นอีกหนึ่งดัชนีชี้วัดความนิยมสุดร้อนแรงที่เห็นกันชัดๆ สำหรับแพลตฟอร์มอินสตาแกรมซึ่งกลายเป็นเครื่องมือยอดนิยมของเหล่าเซเลบที่นิยมใช้ไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตภาพสวยๆในชีวิตประจำวัน หรือแม้กระทั่งติดต่อสื่อสารกับแฟนๆ พร้อมทั้งยังสร้างมูลค่าทางการตลาดได้อย่างมหาศาล โดยคลิปนี้ค่ะ แอดก็จะพามาอัปเดตความร้อนแรงของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ที่ล่าสุดในวันนี้ 4 เมษายน 2022 ก็สามารถมีผู้ติดตามผ่าน 76 ล้านได้สำเร็จ ยังคงเป็นศิลปินที่มียอดผู้ติดตามสูงสุดทั้งเกาหลีใต้และไทย ขยับขึ้นมาเป็นอันดับ 3 ชาวเอเชีย อันดับ 3 ของศิลปินแรปเปอร์หญิง และในตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่ 39 ของโลก แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนอีก 3 สาวแบล็กพิงก์เจนนี่มีผู้ติดตาม 65 ล้าน follow อันดับ 2 ในเกาหลี จีซูมีผู้ติดตาม 58.8 ล้าน follower อันดับ 1 ของนักแสดงเกาหลี สุดท้ายโรเซ่มีผู้ติดตาม 57.7 ล้านคน แอดก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งด้วยนะคะ เรียกได้ว่าปังกันยกวงเลยทีเดียว ส่วนเพื่อนๆได้ดูแล้ว ก็อย่าลืมเข้าไปแสดงความยินดีกดหัวใจสนับสนุนสาวๆกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ